เซนครับ Official
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องราฟาเอลแล้วก็พี่แซมไซโคนนะคะ
ยาฮู
วันนี้เราก็จะมาทดลองทำตาม
ใช่ครับ
TikTok กันอีกแล้วใช่ไหมพี่แซมเหมือนเช่น้เคยเลยนะคะ
ใช่แล วโอ้โห
เย
กินตอก้กินตอกตุกตอกสุดเจ๋งอะครับน้องๆ
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งก็เหมือนแบบว่ามาทดลองหลาย ๆ อย่างนะคะ สิ่งที่แบบว่า
ใช่ครับ
แปลก ๆ ที่ไม่เคยทำหรือแบบว่าสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นแต่มันไม่เกิดขึ้นนั่นเองอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่แล้ว
สำหรับใครเนี่ยที่อยากที่จะดูคลิปนี้ต่อแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อ่ะฮะ กดไลค์คลิปนี้คนละ1 ไลค์
ใช่ กดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe โอชั่นราฟาเอลแล้วก็พี่แซมใส่ขนกันด้วยนะจ๊ะ
ช่องไปแซมด้วยกันนะครับใช่ครับ
โอเคโอเค
โอเค
ไปเรา
ไปดูคลิปแรกดีกว่า
ไปคลิปแรกกันดีกว่า
ไปกัน
ไปกัน ไป มาค่ะ คลิปแรกนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับทดสอบ
มา
IQ ของ
ชาวบ้าน
ชาวบ้าน <laughs> ใช่แล้ว
NPC นะครับทุกคน
ใช่
ว่าเขาฉลาดหรือว่าไม่ฉลาดแล้วกันอันนี้
โอเค ฉลาดหรือไม่ฉลาด เรามาดูกันดีกว่า
ฉลาดน้อยหรือฉลาดมากดีกว่าไม่ดีกว่า
<laughs> เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าชาวบ้านเนี่ย เราจะมาวัด IQ ของชาวบ้านนะคะ ว่ามีกี่ IQ นั่นเอง โอเค อย่างแรกเลยเราวางชาวบ้านไว้อย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วคือเนี่ยเราจะวางเตียงไว้ตรงนี้ข้างในบ้านนะคะ ซึ่ง เวลาตอนคืนใช่ไหมชาวบ้านเนี่ยจะชอบ วิ่งเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปนอนนั่นเองนะคะ โอเค รู้สึกว่ามันชอบเตียงแล้วมัน save กับเตียงนี้แล้วนะ
เอาชนะยัง
เสร็จแล้ว set night หรอยังเสร็จแล้วเราก็ทำการวาง piston อย่างนี้นะคะ piston ไว้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำการลากเลยพี่แซมอันนี้เลยลอง
อ่า
set night ดู
ได้ หนึ่งสอง หนึ่งต้องมืดมากๆไหมมืดมากใช่ไหม
มืดมืดเลย
ฮึบ อ๋อไม่มืดเดี๋ยว
เดี๋ยวดู
ฮึบ ไม่เรื่องผมไปหาวิธีมืดก่อนทุกคนสักครู่นะ
ใกล้ หาพิธีมืด รู้สึก IQ ของชาวบ้านนะคะเรามาดูกันว่า IQ ของชาวบ้านจะเป็นยังไง เฮ้ยเมื่อกี้มันกระโดดพี่แซมเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยฉันไม่ได้เข้าบ้านนะทุกคน ฉันจะเข้ายังไงอะ
แล้วก็ทำไงดู เฮ้ยกระโดดเอากระโดดเนี่ย
<laughs> แล้วมันกระโดดเพื่ออะไร
เพื่ออะไร
กระโดดเพื่ออะไร
เพื่ออะไร
ออกไป ออกไป
โอ้ย ตามจริงเนี่ย
อ่ะเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว
เนี่ยมันมีให้กดเนี่ยกดเตียงเข้าไปดิเนี่ยกดเข้าไปข้างในเนี่ยกดไม่ได้หรอฮะชาวบ้าน
มันกดไม่ได้มันบื้อเกินทุกคนครับ
ไป
ตัวเข้าบ้าน
เข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว
กระโดด
เฮ้ย
เฮ้ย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 เข้าได้ทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้ไงวะเมื่อกี้มันกระโดดแบบกระโดดไปอ่ะ
เร็ว
เดี๋ยวเอาใหม่หนึ่งสองสามฮึบเฮ้ยได้
เออว่ะมันได้เว้ย
พี่แซม
เฮ้ยเฮ้ยชาวบ้านฉลาดทุกคนเรื่องของร้อน
เฮ้ยมันฉลาดนะเฮ้ยแต่ทำไมน้องไปดูในคลิปฝรั่งคนหนึ่งอ่ะชาวบ้านมันดูแบบว่ามากเลยอะเดินวนไปวนมาตรงเนี้ยพี่แซมอ่ะเดินวนไปอย่างเงี้ยเดินวนไปวนมาอย่างเงี้ย
ฮึบ จริงเหรอ ไม่แต่ชาวบ้านเราฉลาดไงชาวบ้านเขาอาจจะบื้อนิดนึงของเราฉลาด
ดูนี่กระโดด ดูนะดูอีกคนนะหนึ่งสองสามรอ
หนึ่งสองสามกระโดดไปฮึบอ้าว โอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แหละคลิปแรกครับผมไปเราดูคลิปที่ 2ดีกว่า
ใช่โอเค ถ้างั้นเราไปดูคลิปที่2กันค่ะ ไปกัน
ไปกัน
มาค่ะ เราก็จะมาทดสอบความฉลาด EP 2นะ
ของชาวบ้านต่อมารอบ2 นะยก2ยก 2นะ
รอบ 2 อย่างแรกเลยนะ คือเราเนี่ยจะต้องขุด อ้าว พี่แจนน้องไม่ฉลาดแล้ว
น้องหล่นไปเกินนะ
โอ้รู้สึกว่าทำไมมันแป๊บเดียวมันนิดเดียวเองวะหรือว่าเราคิดไปเอง โอเค อันนี้ก็คือ TNT ใช่ไหมทุกคน ก็จะซ่อนไว้ข้างล่างเลยนะคะ
ใช่ครับ
นี่อย่างนี้เลย เต็มไปหมดเลย ซ่อนไว้ก่อน
ซ่อนแล้วไงต่อ
แล้วก็ให้
โอ้มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน
เตียง ก็ให้เตียงชาวบ้าน
ถ้าใครดู TikTok บ่อยจะ ถ้าใครดู TikTok บ่อยจะรู้จักคำนี้ทุกคนนะอุ้ยทุกคนครับมันเป็นไปได้ไหมมันเป็น
มันเป็นไปได้เหรอเนี่ย
ไปได้ยังไงทุกคน
มันเป็นไปได้เหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันจะแบบเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเช็คก่อนนะคะว่า เราวาง TNT ครบหรือยังโอเคเราวางได้ประมาณนี้นะโอเคเสร็จแล้วก็ทำการวางดินกลบไปนะคะนี่เลย
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน
อะไรพี่แซมอะไร
ยัง
โอเคแล้วเราก็วางเตียงตรงนี้นะคะ
อะไรไงต่อ เฮ้ย
เสร็จแล้วเราก็วาง
มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนยัง
แผ่นตรงนี้พี่แซม <laughs> อย่าเหยียบนะ
ไงต่อ
โอเค
อ๋อจะดูชาวบ้านใช่ไหม
ใช่ อ่ะพี่แซมลองทำเส้นไหนนะ1 2 3เร็วๆ1 2 3
กูว่ามันตายแน่เลยทุกคน
พี่แซมอย่าตัวเดียวก็พอ
อ้าวเอาเฮ้ยมันไม่นอนว่ะเฮ้ยมันฉลาดทุกคนเฮ้ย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 มันฉลาดเฮ้ย
เฮ้ยนอนดิ
เฮ้ยมันฉลาดเหรอ
ดูดิมันฉลาดเฮ้ย
เฮ้ยมันไม่ยอมนอนหรือมันไม่ใช่บ้านอย่างนั้นนะบ้านอย่างนู้นเหรอ
เฮ้ยพี่แซม
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้นะเมื่อกี้เหมือนกระโดดนะตอนแรกอะใช่ไหม
ไม่ใช่มันมีอีกตัวหนึ่งอะเหยียบน้ำเพชรใช่ไหมแต่ไม่ได้นอนเว้ยแล้วอีกตัวหนึ่งวิ่งมานอนพอดีอะแล้วก็อะไร
เออแต่มันนอนแต่ว่ามันไม่ได้เหยียบใช่ไหมตัวหนึ่งอะ
ใช่
ไอตัวที่นอนอะมันไม่ได้เหยียบเพราะมันกระโดดปุ๊บแล้วมันก็แบบนอนเลยอะใช่แสดง่ว่าชาวบ้านมีความฉลาดอยู่ตัวบางตัวนะทุกคนประมาณนั้นเนี่ยนะ
ใช่มันไม่ได้เหยียบ ใช ใช่รู้สึกว่ามันมีความฉลาดอยู่บางตัวเมื่อกี้มีหมาด้วยใช่ไหม
เฮ้ยปา ในบ้านมีนกในบ้านนี้มีคนนอน3 คนแล้วเนี่ย
<laughs> คือใช่เมื่อกี้มีหมาใช่ไหม
ใช่บ้านในบ้านนี้มีคนนอน3 คนแล้ว
นะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยพี่แซมทำไมนอนอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันโอเคไปดูคลิปที่3เดี๋ยวไป
ไปกัน
กัน
อะไรพี่แซมพี่แซมทำอะไรอ่ะพี่แซมพี่แซมพี่แซมทำอะไร
เอามาเนี่ย พี่คิดอะไรได้อย่างหนึ่งปารู้แบบว่าพลังแสงแดดของ Minecraft ไหม
รู้
ปาดูนี่อ่ะ
โอเค
ปรับ normal ทุกคนครับมาปามาดูนี่อ่ะพี่สร้างกำแพงตรงนี้หนึ่งอันใช่ไหม
อือฮึ กำแพงอ่ะฮะ
มาดู มาดูนี่อ่ะ
อืม
พระอาทิตย์อยู่ไหนพระอาทิตย์อยู่กลางหัวใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะปรับพี่จะ
พระอาทิตย์ กลางหัว
โอเคตอนนี้พระอาทิตย์ไปไหนพระอาทิตย์อยู่นู่นใช่ไหม
อยู่นู่นอยู่นู่นโอเค
ตอนนี้เป็นหนึ่งทำเซตสักพันนะเฮ้ยพระอาทิตย์อยู่นู่นใช่ไหมพระอาทิตย์อยู่นู่นนะโอเค
ประมาณนี้ ใช่อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
พี่นี่อันนี้คือแสงใช่ไหมอันนี้คือไม่โดนแสงใช่ไหม
นะฮะ
นี่พี่วาง skeleton นะมันโดนไหมคือมันโดนแสงได้ใช่ไหมมันโดนแสงใช่ไหม
โดนสิ ใช่มันโดนแสงใช่
ใช่ปะแล้วแบบใหม่อ่ะสมมติถ้าแบบพี่วางอย่างนี้ ชึบ นี่เรากำลังทดสอบแสงอาทิตย์ของ Minecraft ทุกคนครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า
ใช่แล้ว
ว่าคือ Minecraft แสงที่แบบมันค่อนข้างจะแบบไม่ค่อย make sense ไม่ค่อยแบบ <laughs> มันกากมากเลยทุกคนครับ
ใช่ไม่ค่อย
อ่ะ
make sense สักเท่าไหร่
สมมติอย่างนี้นะอ่ะอันนี้คือแบบข้างๆเดี๋ยวมันไม่โดนแสงแดดใช่ไหมข้างๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันไม่โดนอยู่แล้ว
โดนไหมแล้วโดนใช่ไหม พี่ปามาดูนี่ มีบล็อกแค่อันเดียวข้างบนอ่ะ
<laughs> มันไม่
<laughs> คือดูทุกคนครับคือข้างบนมีแค่บล็อกอันเดียวแต่คือ skeleton เราไม่โดนแสงแดดอ่ะเพราะ
<laughs>
เป็นบล็อกมันเป็นเงากบหัวแค่เนี้ยนะ
ใช่มันใช่ไหม
เนี่ย <laughs> ทุกคนคิดว่าไงฮะเดี๋ยวทุกคนลองคอมเมนต์ดูได้มาเนี่ยแค่เนี้ยอ่ะเนี่ย
พี่แต่มันใช่ไหม เออใช่ เออมัน
สร้างแค่นี้พออ่ะเนี่ยแค่นี้ก็ไม่โดนนะ
เออใช่มันใช่ไหมเนี่ยฮะ
ได้มาคิดดูเนี่ยเราสร้างกำแพงให้ตายยังไงเนี่ยดูคนทุกคนดิเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้อ่ะ
เราสร้างให้ตายอ่ะดูอ่ะเนี่ยเราสร้างแบบโคตรมืดใช่ไหมตรงเนี้ย
อ่ะฮะ
ตัวไอตัวนี้มันใส่หมวกอีกแม่งเลยตัวนี้มันใส่หมวกอ่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
เอาไปไม่ตัวนี้มันใส่หมวกทุกคนนะครับโอ้ยแบบบอบอย่างนี้ก็ได้เอามานี่เนี่ยอ่ะ
โอเค อ่ะ
นี่สมมติอ่ะเนี่ยเราสร้างแบบเงาแบบมืดมากทุกคนครับแทบไม่เห็นมึงยังโดนแสงแดดอ่ะแต่แค่มีบล็อกเดียวไม่โดนแสงแดดเอา
ชาวบ้าน
โอเคเราไปดูคลิปที่ 4เดี๋ยวทุกคนไป
ฆ่าสเกล เออ
let's go
ไปกัน
เจอกัน
มาค่ะเรามาทดสอบความฉลาดของชาวบ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ
EP ที่3มารอบ 3
EP 3รอบ3นะแรกเลยเราวางกระจกไว้รอบๆแบบนี้นะพี่แซม
อ่ะฮะไงต่อ
รอบๆรอบๆใช่ไหม รู้สึกว่าเราเนี่ยเคยทดสอบอยู่นะในคลิป TikTok อ่ะหลายคลิปก่อนนะคะก็เคยนะแต่จะไม่ได้พูดแบบนี้ไง แต่รอบนี้เราจะมาทดสอบแบบจริงๆจังๆนะคะว่าให้ใช่ชาวบ้านไง
ชาวบ้านเนี่ยมันจะมี IQ เท่าไหร่ครับทุกคน
พี่แซมปรับมืดเลย
หนึ่งครับ
ปรับมืดเลยค่ะ
ปรับมือจะโอเค
โอเค
เรียบร้อย
นอนแล้วใช่ไหมอย่าเพิ่งนะ
นอนละ
อย่าเพิ่งนะ
แล้วกันต่อเฮ้ยปาจะฆ่าชาวบ้านเหรอ
คือทดสอบความฉลาด
ไม่เรียกว่าฉลาดเลยปา
ฮะ
ทุกคนดูสิครับมันเป็นไปได้เฮ้ยทุกคนไม่แค่นี้ก็อึ้งเลยนะ
ไม่มันผิด พี่แซม
ชาวไม่สามารถโดนลาวาได้อะ
ตอนเช้า
ดูเนี่ย
ตอนเช้า
ไม่ พี่ไม่รู้ว่าไม่แค่นี้ก็อึ้งแล้วทุกคนครับ
<laughs>
ผมไม่รู้ว่าชาวบ้านมันสามารถแบบไม่สามารถไม่โดนลาวาได้ป่ะไม่รู้
ดูดิ เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่เห็นจะเท่เลย
ไม่น่าจะว่าตายแต่ผมรู้ว่าชาวบ้านมันไม่สามารถนอนถ้าสมมติถ้าแบบนอนนี้มันไม่สามารถนอนเตียงได้โคตรเอาอ่ะโคตรจืดอันนี้ผมรู้
เออ ใช่ เท่มากค่ะทุกคนถ้าสมมติถ้าเราไปนอนล่ะพี่แซมเกมไอตอนกลางคืน
ใช่
หนึ่งสองสาม
มีซอมบี้เต็มเลยอ่ะอันนี้นะปรับ
โอ้
โอเคอ่ะ เอาปรับพี่ภูไม่ได้อ่ะ
อ๋อ อะไรอ่ะ
ปรับพี่ภูไม่ได้อ่ะอ๋อมันมีอะไรขวางอยู่มันไม่สามารถนอนได้
ถ้างั้นน้องนอนพี่แซมสมมติ <laughs> น้องสมมตินะน้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม น้องอยู่ในนี้ เดี๋ยวน้องจะลองนอนดูนะน้องจะทำ
ทุกคนอันนี้คือการทดสอบมันคือการทดลองตาม TikTok
ใช่
บ้านนอนเลยนอนเลยนอนเลย
มันต้องทดลองนะคะทุกคนโอเค
ของนี้มันต้องทดลองกัน
นอนนะ เฮ้ยไม่มันต้องนอนข้างๆพี่แซมมันต้องนอนข้างๆจะได้เห็น
ไม่ได้
นี่ประมาณนี้โอเค
เดี๋ยว
ไปนะ
พี่นอนก็ได้ปามาเรามา
โอเค
ตะกอนจะได้เห็นมา
โอเค
โอเคพี่นอนละ
พี่แซมนอน
โอเคนอนละอ่ะมาแล้วว่า พี่ไม่ game mode ศูนย์นะ game mode ศูนย์ได้ปะเนี่ยถ้าผม game mode ศูนย์ผมตายแล้วมันขึ้นมันลาวาเต็มหน้าเลยปะ
จริงเหรอ
ใช่ลาวาเต็มหน้าเลย ใช่ถ้า game mode ศูนย์คือตาย 100% แต่ชาวบ้านไม่ตายถูกว่าคนก๊อตทุกคนครับ
ก็
โอเค
โอเครู้สึกว่าเรารู้ผลลัพธ์แล้วนะคะเอ้ยคลิปที่ 5นะคะคลิปสุดท้ายไปกัน
ไปดูคลิปที่ 4 คลิปที่ 5 ดิ ไปกัน
มาค่ะคลิปสุดท้ายนะคะก็คือเราจะทำน้ำตก
ยับ
TNT นั่นเองนะคะทุกคนยู
ใช่ครับว้าว
โอเค
ทำไง
อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องมี command block ก่อนแล้วก็มีประตู
เราต้องมี ประตู portal กันเลยประตู portal
portal ด้วยนะคะ ซึ่งมันทำในโลกพื้นที่ราบไม่ได้นะคะ เลยต้องมาทำในนี้นะคะ แถมสร้างเองไม่ได้ด้วยต้องมาหาในนี้เองอีกนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โห ช่างยุ่งยากเหลือเกินนะ วิธีทำ
ใช่ยากมากมันเป็นเวอร์ชั่นแน่นะเลยธรรมดาพี่รอดูน้ำตกได้ไหนเป็นไง
โอเค เดี๋ยววิธีเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำน้ำตกนะ รู้สึกว่าตรงนี้ไม่พอนะ ลืมไปเลยว่า มันจะต้องใส่น้ำด้วยนะพี่แซม เพื่อที่จะทำให้เป็น
จริงเหรอ
น้ำตกนั่นเองนะคะ โอเค ประมาณนี้ โอเค แล้วก็เราทำการวาง command block นะคะ แล้วก็เขียนคำสั่งที่มีชื่อว่า summon TNT นะคะ
Summon TNT นะฮะทุกคน
ใช่ ใครอยากทำตาม ทำตามได้เลยนะคะ โอเค TNT เฮ้ย
ใช่
อันนี้ TST อะไรเนี่ย โอเค TNT แล้วนะคะ ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ปรับเป็น repaint นะคะ ปุ๊บ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็หาน้ำมา น้ำ โอเค เราได้น้ำมาแล้วกดชิป แล้วก็วางน้ำแบบนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
เสร็จแล้วเราทำการ นี่ river ปุ๊บ
นี่ทุกคนครับน้ำตก TNT แล้วไงต่ออ่ะ
ก็น้ำตก TNT ไง
อ๋อ
พี่แซมลองเข้าไปข้างในนี้ได้ไหม
อ๋อนี่นะน้ำตก TNT เย็ดเข้ก็เท่อะทุกคน
ใช่เท่ไหม
ไม่สวยจัง สวยมากสวยมากใช่ใช่ใช่
สวยไหม เราอยากเข้าไปดูข้างในจัง ไปดูกันค่ะว่ามันเป็นอะไรบ้าง
ระเบิดแน่บอกเลย
หนึ่งสองสาม
แหลกแน่
ไอ้
โอ้ยมันไม่แหลกอ่ะมันระเบิดอ่ะมันหายไปเลยอ่ะ
พี่แซม พี่แซม
ตอนพี่
น้องมองไม่เห็น
ดูพี่กันไม่ได้โอเคไปตอนพี่ตกมาแล้วโอ้มันไกลมากปะ
โอ้โห
น้องมาดูนี่อ่ะ
โอเค
ระเบิดอยู่ไหนอ่ะระเบิดมาแล้วระเบิดอยู่โอ้เนี่ยระเบิดอยู่นี่บาร์นี่มานี่มานี่มาอยู่นี่เห็นไหม
ไหน
เนี่ยระเบิดข้างหน้าเนี่ย เอาหายไปแล้วระเบิดหาย
เฮ้ย
แล้วอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอปามันหายไปได้ไงดูดิ
มันหายเหรอ
ใช่
เอ้ย
อ่ะพี่จะ QSE แล้วอ่ะ QSE Ender Dragon แล้วมากลับบ้านกันเดี๋ยว
โอเค เรากลับบ้านนะคะทุกคน
แล้วมันจะไปเกิดไหนเนี่ยมันจะเกิด Ender Portal ไปไหน Ender Portal วะ
โอเค โอ้ยตายช้าจังเลย
เออเร็วๆลงไปลงไป
โอเคกลับบ้านกัน
เออจบแล้วเหรอทุกคนเราได้ไหมครับจบแล้ว
โอเค ก็สำหรับเอาชีวิตรอดนี้นะ
อ้าว
อ้าว
แล้วมันมานี่แล้วโอ้โห Ender Portal หาย
ไม่แต่คือน้องจำทางได้ไง โอเค เดี๋ยวเราตัดไปที่ตรงนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปหากันดีกว่า Ender Portal อยู่ไหน
ไปว่าไง
รู้สึกว่ามันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว
TNT น้อยเนี่ยดูดิ ฮึบ นี่ ปาพี่เปิดแล้วนะฮึบ
นี่
นี่อ่ะปิดน้ำตกปิดน้ำตกนี่เอาเปิดน้ำตกเปิดน้ำตกเอ๊
โคตรเท่เลย <laughs> เอ้
โคตรเท่ทุกคนทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันเท่ดิ
โอ้เพื่ออะไรวะแต่มันเท่นะใช่ไหมมันดูแบบก็เท่อะว่าไงดี มันเป็นที่เอ้ยเอ้า
โอเคเอ๊ะเรามาดูเดี๋ยวเรามาดู
TNT ตกไปไม่นะระเบิดแล้ว
ไม่ลาก่อนโอเคไปคิดดีกว่าไป
โอเค โอเค เป็นไงกันบ้างคะ ชอบไหมคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องเราเฟลแล้วก็พี่เจสักคนกันด้วยค่ะทำไมกูแรปเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ยพูดอะไรเนี่ย
โยโย่
โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องเราเฟลด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ไปลุ้นกันว่าคลิปอะไร โอเคค่ะ
ใช่แล้วไปกัน
ขอตัวลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบา
ไปกันเนี่ยต้องไปกันเนี่ยไปกัน
ยไปกัน